ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ สวัสดี FC เบิร์ดสุขุทุกคน
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ໂກໂປເກົ່າເຫັນໜ້າຕົວເອງນະ
<laughs> ມື້ນີ້ພວກເຮົາຊິກິນໝູກະທະເນາະພີ່ນ້ອງ ໝູກະທະມັນເຫຼືອຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນວ່າມັນເຫຼືອດອກ ອ້າຍດອນມາແລ້ວກໍເລີຍມັນອີຫຍັງ ເສັ້ນກໍຍັງເນາະ
ແມ່ນ
ແລ້ວກໍອີຫຍັງກໍຍັງ ກໍເລີຍພາກັນມາເຮັດກິນເຂົ້າທ່ຽງກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ
ພໍກິນມັນຫັ້ນນ້ອຍໜ້ອຍຄົນນີ້
ແມ່ນ ອ້າຍດອນກໍມາເນາະມື້ນີ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າຕັ້ງໃຈເຮັດໝູກະທະດອກພີ່ນ້ອງ <laughs> ເອົາໝູໃນອັນນີ້ມານັ່ງກິນຊື່ໆເນາະ
ໝູທີ່ມັນ ເຫຼືອວັນເກີດນີ້ນະພີ່ນ້ອງ
ໝູ ບໍ່
บ่แม่น
ມັນເບິດແຕ່ເຫິງແຫຼະ
บ่ซะ
ໝູໃນຕູ້ເຢັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍໄດ້ເອົາມາລວກກິນເນາະ ເພາະວ່າໝໍ້ເຮົາມີໝໍ້ອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນງ່າຍນະ ນັ່ງກິນແບບແທນເຂົ້າເພນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ດອກຕອກແຕກຊື່ໆດອກພີ່ນ້ອງ ນັ່ງກິນກັບຄອບຄົວເนาะ
มาเด้อมาเด้อ
ມາ ນັ່ງນ້ອງນ້ຳຄິງນ້ອງນິວມາສະບายดีพี่น้องเร็ว
มาครบหน้าครบตากัน
ๆเร็วๆสบายดีเร็วสบายดีสบายดีน้องนิวสบายดีดังๆ เอาพักใส่ในดอน
เงียบเอ้ยน้ำทิ้งเงียบเดี๋ยวสิสบายดีเด้อเด้
เอาอันไหนใส่น้ำเด้อสบายดีเบิ้งน้องนิวน้องน้ำคิง
สบายดี
เออน้องนิ้วก็สบายดีเด้อ
สบายดีเบิ้ง เฮ้ยบ่ใส่ร้ายจิเฮ้ย
มากินมาพี่
มันสิเบิดก่อน
มันสีลมนะ
ใช่ละของ
เอาเส้นทะน้ำไอ้ดอน
อืมกินได้บ่
ห้อยจะอยากนั่งใกล้เส้นขอยก็ใส่จะได้เหอะ <laughs> ให้นั่งใกล้เส้น เป็นถือกใส่เนาะพี่น้อง
มีแต่หมูแซ่บๆดำ
แซ่บๆพี่น้อง
ค่าอันนั้นอยู่ใส่วะค่าตั้งกล้องครับแล้วก็ย่างนะซัน
อยู่หันนี้ เตียง
บ่มีแนวจับสัก
เย้มาเนี่ยมาเนี่ยมาเฮ็ดหน้าปกเนาะ หนึ่งสองสาม เอาดับเอง
เขาถ่ายผมบ่ผมค่อยดูว่า
ถ่ายวิดีโอเนาะ
โอ้โหมันดับเอง
เอ้ย
เดี๋ยวอีพอลงมามาเด้อพ่อ กินหมูกระทะเนาะ
ลงมากินอยู่สิเอาที่เขามานั่งได้หน่อย
ตีวงเข้ามาเลย น้องอีพอก็ลงมาแล้ว
มามามา
เข้ามาเข้ามา นี่ของน้อยเดียวนะพี่น้อง มีแต่หมูเนาะ ดอกตอกแตกกับผักเหลือ ກິນກິນ ສຸກໄວ້ຢູ່ດອກ ກູຖອດນະອອກຢູ່
ตั้ง
ໂອ້ສຸກແລ້ວວ່າຫາໄອ້ດອນ
อืม ทุกเลยวะ
ອືມ
ตั้งแต่ตั้ง
10 ปีที่รอคอยเห็นแล้ว
ยังกิ้งมากินน้ำกูสิ
ອືມຈັດຮະ จานยองสองคนเนาะ
มากินน้ำกูสิ มามานั่งลง
โอ้ กูหามา
ถือก่อนแล้วก็กิน
เอาวางไว้จะหน่อยทำซุปเนี่ยจังเอาให้วางไว้ก่อน
ให้กินเนี่ยเนี่ย
นางงาม
อยากกินเถอะ
นางงามมันซุปก่อนจังเอาให้กิน
มันจ่อยแล้ว
เอา
เออมาจุ่มปะ
นั่งลง
มันตั้งใส่ดิ
พอดี
เรามากินน้ำกูสิ
อ่ะ
เอวไปกินน้ำลูกเอาผลไป
ลูกเอาน้ำเออดอนเอาน้ำปลาแม่เนี่ย
ฮะ
เอา
มากิน
อืม
เอาสิเอาบ่จ้ะ
อ่ะดึกดึกดึกพี่น้องเอ้ยนั่งเบิ่งกินข้าวเนาะคลิปนี้เนาะ
มาเด้อมาเด้อ
อืม
มาพอหน้าพอตากันเนาะ กินข้าว
อืม
ทำมาคลิก
ใจบ่เห็นโทษเจ้า
ใจเฮ็ดอยู่บ่เนี่ย
มันหอนจ้ะ
เริ่มต้นแนวนี้แหละ
ใช่มันได้หลายหรอกเดียวมันทั้งนี้ คือของมันกิน มันเลยมันเลยเนาะเดี๋ยว
เอาดูเอา
เออมา
อันยังน้ำเค็ง
มันแย่แพ้ให้ตักกู
เอามา มีเอาลงมาลงที่นี่มาลงที่นี่
มันจีดำแต่เนียวเลย มีจริง
พ่อกินหมูกระทะเหรอ
มันจริงมันจะเนียว แซ่บหรือวะ
จริงๆเอามาปรุงใหม่จาก ใส่น้ำปลาใส่
ใส่น้ำปลาใส่น้ำใส่พริกเรื่องมันปรุงใหม่ แค่มันเหลือ
พักใช่ไหมนะ
ใส่โดด
มันก็เหลืออะไรทั้งนี้
เสร็จ
<laughs>
เป็นแบบ
เอาเลย อืม
อืม
พักหนึ่งยังเจียวอยู่ห่อหนึ่ง
อิหยัง
พักของเรายังอีกน้อยหนึ่ง
บ่ใช่
บอกมากเลย
ที่แรกว่าสิลวกกินหม้อหนึ่ง ลวกซื่อๆพี่น้องลวกกินน้อยหนึ่ง อันนี้ก็ได้ซอยหมูใส่น้ำเนาะ เอามาลวกกินกันไปเลย
ตอนรับอันนั้น บาลอน <laughs>
อืม
บาดอนมาหานี่
อืม
ตอนรับ
อือ
สำหรับไอดอนเนาะ
ไอ้ดอน
กินจะได้กินอยู่บ่
อืม
ได้กินบ่
บ่มีหมอ
<laughs> เออแม่น
เออแม่เนาะเพื่อน
บ่ใส่
บริกินนักเสือ
บ่
ท่านได้กินนักเสือมาแต่
อยู่เรือนตัวเองบ่ทันได้กินจักเทื่อ บัดมีเงินก่อนเนาะจั่งสิจัดหนัก
แซ่บบ่ลูก บ่เห็นน้ำชุม
กินอยู่ห่านอยู่ลาวบ่ทันได้ไปกินจักเทื่อ
อาหารบุฟเฟ่ต์บ่
อยู่หาบุฟเฟ่ต์
บัดพู้นน่ะ
ไปแล้ว
บัดนั้นจั่งสิ พาอีน้ำขิงเข้าไปกิน กินอยู่ปากเซ
นั่งซิวๆเนาะ
อืมครั้งแรก
กินบุฟเฟ่ต์เนาะ
อืม แต่ก็เฮาก็ครั้งแรกฮะบ่เคยไปกินอยู่ปากเซจักเทื่อ
ว่าอันนี้มัน
มันสิเป็นแนวใดสิแซ่บอยู่บ่
ก็แซ่บอยู่แล้วมันบ่แซ่บเท่าเฮือนเฮาดอก
แซ่บพอดี
กินอยู่ว่านะก่อนเรียก
เหลือมันพอนี่นะ
กินให้พ่อนะ
เอาหลาย เอาจักหน่อยหนึ่ง
พอกินข้าวอิ่มแล้วก็จะมากินอันนี้น้ำเนาะ
ลอง
บ่มีหมูสุกมีอยู่บ่หมูสุก
นี่เด้อฮะ
แต่ว่าสุก
แก้ว
คิดว่าเลย
ร้าน
นั่นล่ะ แก้วบ่
เดี๋ยว
เอา
อืม อ่า เดี๋ยวว่าเนี่ยมัน ที่บ่เป็นเลยพ่อ
อ่ะ
ที่บ่เป็น
อืม แบบนี้ฮะเบิร์ดแบดบ้า
อืม
เปิดอันนี้ฮะเบิร์ดแบดบ้า เติมใส่เติมใส่ตลอดเนาะซิเบิร์ดแต่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าน้อยน้อยเดียวเนาะ
ตื่น
ปีกบ่วะ
ปีกเอ้า
อิหยัง
หมูนี่
อืม
แต่มันมีความมันในแต่ว่าน้ำซุปมัน เอาแต่ซุปผักอย่างเดียว เนาะ
เดี๋ยวกินไว้เอาน้ำตัวนั้นมาเอาที่ตัวนั้นใส่
เออ
ใส่ เนื้อ
อืม
แซ่บบ่
กินไปถูก
แซ่บบ่กิน
มันสุกแต่ว่าเห็น
กิน
มาลงบางอย่าง
แซ่บบ่นะ กินไป เขาต้องว่าเอาทุกรายมันถึงมีวิตามิน
ดูดิ ผักหอมเอาใส่ที่ผักหอมใส่ได้ปะ
หอม
อืม อืม แซ่บบ่ไอดอน
ไปไหน อืม อืม
อืม
ไปฮะ
เข้าใจเลยว่าหนังปลา
มันกดให้ เอา ใส่ลงไป
เกลี่ยงแล้วเนาะ
น้ำปลาใส่
อิ่มอยู่วะเนี่ย เฮ้ยอิ่มเนาะ
ดึกเด้อเว้ย
กินแบบคนจีน
ไอ้จักว่าวิธี
นี่สิใส่ตะเกียบ
ใส่ตะเกียบ
ฮะ
นี่ใส่ตะเกียบ
กินแล้วเราก็จะไปตำข้าวเม่าเนาะพี่น้องกลับไปเบิ่งในช่องน้อยๆบาวลาวเด้อพี่น้อง ตำข้าวเม่าเนาะ
หน่อยเบาลายอีดีเด้อ
ส่วนคลิปคล้ายข้าวเม่าไปเบิ่งในคลิปดอนมาเล่าพวกอินดี้พี่น้อง โปรโมท
คลิปขายข้าวเม่าเนาะ
แบ่งกันแต่ละคลิป สวัสดีครับ
โอ้ หอนไป หอน
ห้ามเอื้อมใส่ผ้าข้าว
อืม
ได้ฝ่าวได้
หมูเบิดหรือบ่ หมูเอาลงดิลงอันนั้นนะลงต้มฮะ
ได้ขายดอกมันมา
ลงก่อนเบิ่งหันวะ
อย่างน้ำ
อย่างครึ่งหนึ่งต้มครึ่งหนึ่ง
อย่างมัน
อืม
อย่างมันแสบมัน
กินข้าวยำเพิ่นแซ่บๆพี่น้อง
ผิดเลย แม่
โดยโดยโดย มันบ่ได้ดีพ่อดี อีหยัง
น้องบอกเดี๋ยวส่งก่อนเกิดว่าอะไร
มันดำเองนะ
สุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้อง กินมาได้ก็มีแต่เดือเนาะ ซ้ำที่เดือแล้วตอนนี้
ทำให้มันเบิดเธอสุดท้ายก็ยังว่าแสบเนาะ มันกินได้คนบ่
กินได้คน
อืม
หมูกระทะต้องกินได้คนแบบ หน่อยคนละมา หั่นบางๆ
มันสุกแล้วบ่วะ ประหยัดมาทันสุกซ้ำ
นี่เหรอ
อันเด้อ <laughs> ลงมันยาเนี่ย
หมูฮะ
เออ ผักหั่นแหละ
อ๋อ
จะไม่วิตามินเนาะลวกน้อยหนึ่ง
หมูนี่ปีกมัน
เออ ถึงน้ำต้มน้ำก็ได้ หมดแล้ว
เผ็ด กินแบบคนจีนเขากิน ยังวะสองอันนั้นนะก็เขากินเนาะ
ทำได้
จากแล้วผู้หญิง
ตัวห่างหันวะ
<laughs> กินอย่างนั้นเนาะ
คนญี่ปุ่น
อันนี้แหละ กระดุนเขาลูกเขา
นี่เขาหูเท่านั้นเนี่ยเขาหูวุ้นเส้น
จ้อง จ้องซ่องซ้อมเอาซื้อซอมา
สูตรเบิ่งเจ้า
ไอดอนนาซิโซกินแบบบ่เป่าเนาะ
โซวิซ่าบ่เอาโซวิซ่าสิ
นะอย่าเป่าติเด้อ
เออ โอ้ยลืมไป
ว่าบ่เป่าเอ้ย
<laughs> กินแบบบ่เป่าเนาะ เอา ทีนี้มันจะเย็นบ่ได้ฮะเอาเขาเอาเขา
อะไร
ย่านจะห้องกากเด้อ
เขา
เศร้าเด้อนี่จะสิบ่ฮู้รู้สึกนะ มันมีวิตามินบ่กินบ่
มีความ
โอ้
ลวกดีหันติ
หักหลายบ่
เด็กน้อยสองตัวนี่ เอาไปกลับมาอยู่สองตัวนี่
เออ หอมไหม พัก ไป
ปิดหม้อเรียบร้อยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวสุขเนี่ยเข้ามาเบิ่งนั่งกินข้าวจนจบเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่มาเบิ่งพวกเราจนจบคลิปพี่น้องเอ้ย
นั่งเบิ่งกินข้าว
ขอบใจหลายๆ
บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้
บ่มีแนวถ่ายพี่น้องเอ้ยก็ฝากขอบคุณที่เข้ามาติดตามเด้อพี่น้องเจอกันคลิปใหม่คลิปต่อไปเด้อพี่น้องบ๊ายบาย